มื้อนี้มาพบพ้อกับเพียรกินแซ่บเส้นเคยพ่อแม่พี่น้องค่ะตำบักฮงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องตำบักฮงอีกแล้วกินกับหลานสาวสองคนพ่อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินในอีหลาจ้ะมื้อนี้ตำปลาเอาใจหลานสาวเพิ่นกินบ่ค่อยเผ็ดปานใดค่ะมาเด้อมากินในอีหลาทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ดีมากค่ะ สมผักเสียน โอ้ย เข้ากันค่ะพ่อพี่น้องค่ะอีหลามีลืมแนะนำมีบักเขือแล้วก็แตงแล้วก็ผักกาดจองแล้วก็ อิหยังอีกผักบุ้งเล็กน้อยพ่อพี่น้องคะมื้อนี้มีผักอยู่เด้อมื้อนี้ อืม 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 มาค่ะ ผักอืม อืม หอมเบี้ยบักเขือ จัดเลยค่ะ อืม อืม สมผักเสียน <laughs> อืม <laughs> ใจใจแห้งมันไม่มีผัก อืม อืม สีสัน บ่ค่อยเผ็ดปานใดพ่อพี่น้องค่ะ ร้านสาวเพิ่นกินน้ำจ้ะ พี่ป้าเที่ยวนี้ บ่ต้องตำเผ็ดเด้อเพิ่นว่าที่จริงก็บ่แม่นว่าบ่บ่เผ็ดแห้งนะก็ปานกลางพ่อพี่น้องค่ะ ใส่บักพริกอยู่ประมาณยี่สิบห้าหน่วยโอ้ย ขออนุญาตค่ะ อืมจับผัก ผักกันจอง อืม
เราจะไปเอาน้ำกันเลยจ้ะ
ได้ลูก อืม เขือ อืม อืม ขนมเส้นพ่อแม่พี่น้องคะ อืม นั่งอยู่หมองเก่าหมองเดิมค่ะปลาทุเรียน คือเก่า ขาดแนวเดียวพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะมีแนวถอน อากาศมันร้อน ถอนบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมพักเสียน รองเท้าเป็นขันแซ่บแซ่บ อยู่ตลาดมันน่าจะเดินพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม ผักกันจอง งามแห้ง <coughs> อากาศร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ <coughs> ร้อนแห้งจ้ะ อืม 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 แซ่บครับ มื้อนี้ลูกค้าอีหลา เช่าสี่คนค่ะ
อีปุ่นออกลูกแล้วจ้ะ
บ่
จักสองตัวจ้ะ
ออกตอนนี้บ่ดุ
จ้ะ
อืมบอกให้แม่หลาเอาน้องแมวไว้ในดุไป
จ้ะ
บอกให้แม่เอาน้องแมวไว้เนี่ยไปดุไปเพิ่นให้สุก
ไว้ในห้องโนบะจ้ะ
อืม
โอ้
ตอนนี้น้องคลอดอยู่ไส
น้องขออยู่ข้างๆหัวพี่แพม
อืม บอกให้แม่ฝาไปเบิ่งเบิ่ง แมวค่ะ แมวเพิ่นคลอดน้อง อืมพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม อืม แตง หัวหอย อืม พ่อพี่น้องคะเป็นคือฝนจิตตกนี่ค่ะพุ่นน่ะอากาศร้อนแห้ง อืม นี่ตนพอเฮ็ดงานก่อสร้างพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างบ้านอีหลาจ้ะเพิ่นเฮ็ดงานโอ้ยตะลีตน อากาศมันเอามันร้อนพ่อแม่พี่น้องคะ คือพายุสิเข้าเนาะ มีมีมื้อนี้ล่ะค่ะอีหลาได้มาตะเวนคู่มื้อครับ สามโมงสี่โมงแลงจะได้เข้าบ้าน มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นเข้าเร็วพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม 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 ฝูงบินต่ำพ่อแม่น้อง อืม พักกันจอง เดี๋ยวไปเอาอยู่หนองอ่ะ เมื่อนั้นพ่อพี่น้องคะ เอาบ่ได้ น้องเอาบ่ได้เป็นหยังน้อคือเอาบ่ได้เพิ่นสิว่าได้เนาะจ้ะปิงค่ะพ่อพี่น้องอุ้ย กำลังจุ่มขาลงข้างหนึ่งค่ะพ่อพี่น้องไตยืดหยาดยืดดาดลอยมาหา ห่วยบ่เอาสันตัวพ่อพี่น้องค่ะ อืม จักโตลูก
สองจ้ะ
อืม ไม่ฝ่าเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งเด้อ
โอเค
เพิ่นเพิ่นว่าเอาไปไว้ในห้องเพิ่นก็ขาบมันคือเก่าจ้ะ
อืม แซ่บแห้งพ่อพี่น้องค่ะสุดยอดตำบักหุ่ง เหงื่อเต็มเทียบ ฮ้อนฮ้อน น้ำส่วนพักกันจอง น้องเบลเอ้ย อืม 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 แซ่บมาก อืม อืม บรรยากาศเพื่อนของขาหอมเป็นหอมโอ้ย ผมมองคือโผล่แต่มองห้าปีเนี่ย คลิปนี้อีหลาพ่อสมัยสกอนพ่อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพียรกินแซ่บเด้อจ้าสวัสดีค่ะ